สุขภาพดีหุ่นสวยสร้างได้ด้วยฮูลาฮูป สาธารณสุขจังหวัดชัยนาทเชิญร่วมมหกรรมสุขภาพดี หุ่นสวยเอวบางสร้างได้ด้วยฮูลาฮูป โดยเพื่อรณรงค์สร้างกระแสการออกกำลังกายในรูปแบบการเต้นฮูลาฮูป ส่งเสริมบูรณาการองค์ความรู้ด้านการออกกำลังกาย กับการสร้างสุขภาพด้วยหลัก สามอสองส และเผยแพร่สู่ประชาชนทุกกลุ่มวัย นายพิทยาไพบูลย์ศิรินายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาท เปิดเผยว่า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาท กระทรวงสาธารณสุข ได้จัดทำโครงการมหกรรมสุขภาพดี หุ่นสวยเอวบางสร้างได้ด้วยฮูลาฮูป โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อรณรงค์สร้างกระแสการออกกำลังกาย ในรูปแบบการเต้นฮูลาฮูป ส่งเสริมการบูรณาการองค์ความรู้ด้านการออกกำลังกาย กับการสร้างสุขภาพด้วยหลัก สามอสองส และเผยแพร่สู่ประชาชนทุกกลุ่มวัย สร้างการมีส่วนร่วมของบุคลากร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาท องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน โดยกำหนดจัดงานมหกรรมพร้อมกันทั้งประเทศ โดยส่วนกลางจัดที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จังหวัดปทุมธานี ในส่วนภูมิภาค จัดในสถานที่ที่เหมาะสม ส่วนจังหวัดชัยนาท จัดกิจกรรมออกกำลังกายโดยเต้นฮูลาฮูป ณ สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ หนองระแหง เทศบาลตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น กลุ่มเป้าหมายเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ข้าราชการ อสม และประชาชนทั่วไปจำนวน สามร้อยห้าสิบ คน